สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดตัวแบตเตอรี่นะครับ จะเข้าก่อนเนี่ยที่เพื่อนๆได้เคยดูไปแล้วของ CTEK นะครับ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้มันเป็นลักษณะของการเช็คโวลต์นะครับว่าโวลต์ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดหรือเปล่า มันก็จะเป็นสีกระพริบสีเขียว สีส้ม สีแดงนะครับ เพื่อจะบอกว่าจริงๆเราจะต้องชาร์จแบตแล้วหรือยังนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับนี่ให้ดู ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ test ตัวแบตเตอรี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้ สามารถที่จะใช้ในการ test พวกค่า CCA Cold Cranking Amp นะครับ เพื่อใช้ในการแบบชาร์จเรียกตัว start นะครับ คือ voltage ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นโวลต์ที่ใช้สำหรับ สตาร์ทรถได้หรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่าหลายคนจะเข้าใจว่าโวลต์สูงๆสตาร์ทรถได้ ต้องบอกงี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยกระแสที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวมอเตอร์สตาร์ทเนี่ย มันต้องการ cold cranking คือที่เขาเรียกว่าค่า CCA CCA ไม่ถึงเนี่ยโวลต์ถึงสตาร์ทไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆ ครั้งถึงเห็นว่าพวกร้านแบตที่ เรา ไป turn แบตอะไรประมาณนี้มันจะมีแบตที่ร้านเนี่ยเอาไปใช้เกี่ยวพวกอุปกรณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกมอเตอร์เอาไปทำเป็นพวกอุปกรณ์ไฟส่องสว่างเป็นแบตเตอรี่เสริมอะไรประมาณนั้น พวกนี้คือค่า CCA มันไม่ถึงแต่โวลต์มันได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลาย ๆ คนที่สตาร์ทรถไม่ติดเนี่ยเช็คแต่โวลต์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องเช็คค่า CCA ด้วยนะ ซึ่งแบตของไอตัววาต้าที่MG ให้มาเนี่ย มันมีค่า CCA ที่เขียนอยู่บนตัวรถเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ ค่าเขียนอยู่ ตัวนี้ Cold Cranking Amp เห็นไหม760 แอมป์ นี่ตัวนี้นะครับ 760 แอมป์แต่มันจะมีค่าตัวอื่นที่เขาเรียกว่าค่า SAE ให้วัดอีกค่านึงเป็น 680 แอมป์ นะครับ แบตเตอรี่ ตัว rate ของการ คายประจุได้ 70 แอมป์ที่ 12 โวลต์ แต่เวลาเราดู CCA เราจะดูตัวนี้นะครับ นี่ 760 แอมป์เดี๋ยวมาดูกันต่อ ทีนี้ รูปแบบของ การจะวัด ผมให้ดูกัน ทีนี้รูปแบบของการที่เราจะวัดตัวแบตเตอรี่เนี่ย ตัวเครื่องนี้สามารถจะวัดได้ทั้ง ในรถและนอกรถนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะ ผมเสียบเข้าขั้วแบต ดำเข้าดำ นะครับ แล้วก็ สีแดงเข้าขั้วบวก นะครับหนีไปได้เลยปุ๊บ ประมาณนี้นี่ผมให้ดู เห็นไหม เข้าใกล้ๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ผมปิดไฟตัวนี้ดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดๆหน่อย ปึ๊บนี่ ประมาณนี้นะ สูงเข้าไปอีก ตุ่มได้ไหม ประมาณนี้นะครับ นี่ให้เห็นใกล้ๆ ประมาณนี้นะ ทีนี้เราจะเช็คแบตได้ยังไงบ้าง นี่สังเกตดูนะมันจะเช็คแบต waveform คือมันทำได้หลายอย่างนะ ไว้เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมเคยทำรีวิวอุปกรณ์ตัวนี้ไว้กับรถคันเก่านะครับ ทีนี้ เราจะเช็คแบตนะเราก็เลือกเช็คแบตตัวนี้ต่อคอมได้ด้วยนะผมเช็คแบตก่อน enter เข้าไป นี่พอเช็คแบตเสร็จมันจะถามว่าต่ออยู่ในรถหรือนอกรถ ซึ่งเราต่ออยู่ในรถนะครับเราเลือกตัวนี้ไป มาถามว่าเราจะ test อะไร battery test หรือว่า charging test หรือว่า charging test ซึ่งในที่นี้เราจะ test ตัวแบตเตอรี่นะครับ เรา test ตัวนี้ ปุ๊บเดี๋ยวเรียบร้อย มันจะบอกว่าให้ เปิดไฟหน้ารถนะครับ แล้วก็เปิดประมาณ 10 วินาทีแล้วก็ปิดทิ้ง เพียงแต่ว่ารถ MG เราอ่ะ มันจะเปิดไฟหน้ารถได้ต่อเมื่อเราสตาร์ทรถนะ ไฟหน้ารถมันจะไม่ยอมติดเลยต่อให้เปิด AC ก็ไม่ติด เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยนึกได้อย่างหนึ่งก็คือ ผม กดเปิดรีโมทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกดปิดรีโมทเนี่ยไฟหน้ารถมันจะติดเพราะผม เปิดตัว Welcome Light ไว้นะครับเนี่ยผมก็จะเปิดตัวรีโมทตัวนี้ นะกดหนึ่งครั้งแล้วก็นับไป 10 วิเพราะไฟหน้ารถมันจะติดไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วผมก็ปิดโดยการกดรีโมทปิด ซึ่งไฟหน้าผมก็จะปิดไปด้วยนะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม enter ยืนยัน ตัวเครื่องจะถามครับว่าแบตเตอรี่เราเป็นแบตเตอรี่แบบไหนนะครับ regular flat หรือว่า AGM flat plate AGM spiral ของเราเป็น AGM flat นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นกด enter ครับยืนยันเพราะแบตเตอรี่เราเป็นแบตเตอรี่ AGM นะครับ แล้วก็เลือกค่าจะ test ครับก็คือ CCA เห็นไหมมันจะมีหลายค่าในนี้เลยเนี่ยสารพัดเลย นะแล้วก็มีค่า SAC เห็นยัง SAC ก็คือตัวเมื่อตะกี้นี้ ซึ่งเมื่อกี้นี้มันระบุเอาไว้ว่า SAC อยู่ที่680ผมเอาเลือก SAC ก็ได้อะ SAC 680 เราก็กำหนดค่าของแบตเตอรี่เราครับว่าแบตเตอรี่เรา SAC อยู่เท่าไหร่ แบตเตอรี่เราอยู่ที่ 680 ผมก็ขึ้นไป เซตไป 680 นะครับ จากนั้นกด Enter ครับ ยืนยัน ตัวเครื่องจะทำการเช็คแบตให้ นี่สังเกตดูนะ State of Health ก็คือตัวแบตเตอรี่อยู่ใน Good Battery ก็คือ 100%นะครับ แล้วก็ SAC ที่วัดออกมาได้คือ 848 แอมป์ จากตัวเครื่องเนี่ยจากตัวแบตเตอรี่ที่เขียนไว้ในส่วนของตัว SAC อยู่ที่ 680 แอมป์นะครับ แต่ถ้าวัดแบบ CCA ตามมาตรฐานอังกฤษนะ จะอยู่ที่ 700 760 แอมป์นะถ้า test จริงๆ ผมมี test มาก่อนหน้านี้แล้ว มันจะได้อยู่ประมาณ พันนิดๆนะครับ แต่ถ้าวัดตาม SAC เนี่ยจะอยู่ที่ 848 แอมป์นี่ตามตัวเลขนี้เลยจากตัวแบตเตอรี่เขียนไว้ SAC อยู่ที่ 680 แอมป์นี่วัดได้มา 848 แอมป์นี่ถือว่าสุขภาพแบตเตอรี่ดีมาก นะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมดูแลในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยตัวเครื่องชาร์จด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้แบตเตอรี่ตัวนี้มันเสื่อมเร็วถูกไหมเพราะว่าแบตเตอรี่ราคามันก็แพงนะตัวเนี้ย ลูกหนึ่งนี่ถ้าซื้อศูนย์นี่รู้สึกจะ13,000มั้งนะผมจำไม่ผิดนะ ลองวัดแบบที่เป็นมาตรฐาน CCA แบบของอังกฤษบ้างแล้วกันนะ ผมก็จะถอดตัวขั้วแบตออกนี่ถอดออกนะ ใส่กลับเข้าไปใหม่ครับนี่ เดี๋ยวเราจะวัดตามมาตรฐาน CCA ปกตินะ เดี๋ยวลองกัน เดี๋ยวผมกดตัวเช็คแบตนี่เช็คแบตนะเช็คแบตกด enter นะครับ แล้วก็เลือก in vehicle นะครับ นี่ตามนี้เลยปึ๊บ แล้วก็เลือก battery test นะมันก็จะบอกแล้วว่าให้ผมทำการเปิดไฟ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะเปิดไฟนี่ เปิดไฟ กดรีโมทปึ๊บนับไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ11โอเค ผมกดบิด ไฟก็ดับแล้ว ผมกด enter ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยผม test เสร็จแล้ว มันก็ให้เลือกนะครับว่าแบตเตอรี่เราเป็นแบตเตอรี่อะไร ผมก็เลือก AGM flat นะครับ กด enter เลือก CCA แล้วคราวนี้ นะ แล้วก็ใส่ค่าของ CCA เข้าไปครับ ของแบตเตอรี่วาต้าตัวนี้เนี่ย H6 เป็น CCA อยู่ที่ 760 นะครับ 760 760 CCA กดยืนยันครับ ตัวเครื่องก็เช็คให้ละนี่เรียบร้อย State of Health 100%เหมือนเดิมครับ แล้วก็ CCA อยู่ที่ 900 แอมป์นี่ไง เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ state เนี่ยอยู่ที่ 760 แอมป์สำหรับ CCA นะ ตัวนี้ได้ 900 ก็ถือว่าเกินมาตรฐานนะก็พูดง่ายๆคือแบตเตอรี่ยังสุขภาพดีอยู่นะครับ ในนี้จริงๆมันจะมีการบอกค่าต่างๆให้ด้วยนะ ก็คือค่าโอห์ม ของความต้านทานของตัวแบตเตอรี่นะครับ คือถ้าว่ามันสูงมากๆก็จะเจอปัญหาว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพแล้วไง แล้วก็ voltage ตอนนี้คือ 12.7 โวลต์นะ standard ที่เราตั้งไว้คือ 760 แอมป์วัดได้ 900 แอมป์นะครับ State of Health ก็คือ 100%ก็เป็นเรื่องของการ test ตัวแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยมันสมควรเปลี่ยนแล้วหรือยัง เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้วิธีการเอาโวลต์มิเตอร์มาวัด นะครับ บางคนเอา โวลต์มิเตอร์มาวัด แล้วก็คิดว่าโวลต์มิเตอร์เนี่ยจะตอบได้ว่าจริง ๆ แล้ว ผมถอยออกไปก่อน จริง ๆ แล้วเนี่ยแบตเตอรี่มันโอเค โดยการวัดที่โวลต์มิเตอร์ว่าเฮ้ยโวลต์ยัง 12 โวลต์กว่าอะไรแบบนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเอามาใช้ในเรื่องของแบตเตอรี่รถยนต์ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ค่า CCA ในการสตาร์ทรถยนต์ คือมัน on เครื่องใช้ไฟฟ้าได้อะในรถอะแต่พอจะสตาร์ทแล้วมันสตาร์ทไม่ติดเพราะ CCA มันตกนะครับ ส่วนใหญ่แบตเตอรี่ที่เริ่มเสื่อมเนี่ยโวลต์มันตกลงมาแต่มันไม่ดิ่งหัวลงนะครับ แต่ CCA มันจะดิ่งหัวลงเลยทำให้สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ งั้นค่ามาตรฐานสำคัญจริง ๆ คือ CCA ครับ เป็นอะไรที่ ปกติวัดโมดเขาเรียกโวลต์มิเตอร์ทั่วไปมันวัดไม่ได้ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ใช้ในการวัดนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อ Conway นะ ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ดูแล้วกัน ผมก็ไปซื้อมาจาก Shopee นะครับ ตัวนี้สามารถจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเพื่อใช้ในการแบบ เช็ค ส่วนของการอัพเฟิร์มแวร์แล้วก็โหลดไฟล์เข้าไปเก็บในคอม เพราะมันสามารถสร้าง waveform ที่เป็นกราฟได้นะ ไปดูมาวิเคราะห์ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันครับสำหรับ EasyEasy6395 นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าจะมี ความสุขในการใช้งานรถ MG แบบเพียบพร้อมถ้าเรามีการเตรียมตัวที่ดีครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ